พบกับรายการ FOG นะวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟใครครับ ตอบมั่งสิครับ นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟคุณใหม่นะครับเขาออกเขาหลุดไปแล้ว ก็นะวันนี้เรามาเล่น เซิร์ฟคุณใหม่กันคือนะครับ ผมก็มารีวิวเซิร์ฟนี้นะครับโอ้โหติดยาเลยนะ เป็นก็นะ อย่างแรกเลยครับอ่ะเราจะไปรีวิว ที่แรกกันหน่อยใหม่เรียก เดี๋ยวผมให้ ไอ พี ไว้ด้านล่างใต้ล่างคลิปนะครับ ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ มีการมีหน้าไหม มี อ่าต้องเปิดไกลหน้าครับ
ไม่กระตุกอ่ะ
แล้วไม่เป็นไร โอเคนะครับเดี๋ยวไม่ ไม่ ไปแก นี่นะอัปเดตอีกแก อืม รอกันก็แล้วกัน มันโทรมาอะไรกันเยอะเดี๋ยวเฮ้ย โอเคนะก็ทำอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้โอเค เสร็จเรียบร้อยตรงนี้หน้าเสร็จแล้ว โอเคเสร็จเอามั่วแล้วไม่ ไม่เข้ากันอะ เข้าเลย โอเคนะเราจะไปรีวิวส่วนแรกกันก่อนเลยนะ ตรงนี้นะเป็นแมปคุณก็รู้นะเป็นแมปอะไร คือตรงนี้เป็นจุดเกิดสปอนนะอ่าเรามาดูกันมีเรือนะครับเรือสำราญนะสามารถทุบได้หรืออ่าของผมทุบได้นะ โอเควางก่อน โอเค มันก็มีจุดเกิดสปอนเป็นวัดแมปนี้เคยเห็นกันแล้วนะแมปวัดเนี่ย โอเค กาลีน่าเข้ามาแล้ว เราไปดูเขากันเถอะ อันนี้ก็กิวของคุณใหม่นะครับโอเค ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ถามเขาก่อน ถามเขาก่อนกาลิน่าชื่ออะไรนะ ไอ้ชะ นายะเพิ่งสมัครกาลิน่าแล้ว โอเคนะครับเราเอาชื่อมานะครับเราจะได้คุยกับคุณใหม่แล้วครับ ยังไงนะเอา โอเค ที พี โอเคนะมาแล้ว หมดเลยแล้วก็ใช้ทุบ เสร็จแล้ว โอเค ฮัลโหล
เอ๊ะ
อะไร
โอเคดีละ แม่งก็ไอ้สกายแม่งกากว่ะ
ไม่กากของผมไม่หลุดเลย
แต่กูหลุดอ่ะ
กากไง
ไม่รู้ดิเครื่องพี่ไปทำอะไรมาไม่รู้อ่ะ
ทีนะครับอ่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของคุณใหม่เขานะครับ เอ็ม ซี อะไรครับ
MC-Nemesis ครับ
Nemesis โห spawn คงรู้กันนะ เคยเห็นมาหลายๆครั้งแล้ว แบบนี้
แม่งรู้ได้ไงวะ
โอ้รู้ดิ ใครๆเขาก็รู้ โอ้
ปลามันเคยพังไปหลายครั้งแล้วตอนแรกสร้างสวยๆก็พังสร้างสวยก็พังสร้างสวยก็พัง
อ่าเรามา เรามาดู spawn กันนะครับ อ่า ตอนนี้เป็น spawn ครับ แล้วก็ อ้าว ตรงนี้มี donate อ่า ตรงนี้มี warp zone อะไร แจกของนะ ของเพชร แล้วก็แอปเปิลทอง โห แจกดีมากเลยอะแอปเปิลทองแบบเนี้ย โอเคนะครับ
โอ้ยใครโดนสกายมาเยอะแยะวะ
อืมตรงนี้ก็
ไม่นั่นมินนี่มันเหนื่อยจริง
เป็น shop ครับ คลิก open ครับ นี่ เอามา
เออผมขอโปรโมทกิวหน่อยฮะใครที่อยากอยู่กิวผมนะครับพิมพ์ทับ F Joy Super Star ได้เลยครับ
ได้เลยครับว่า F Star ครับ เข้ามาได้เลยนะครับ โอเค โอ้ยติด โอ้โห เราต้องมารีวิวเซิร์ฟนี้หลายๆรอบแล้ว มัน มันมันดี ใครหายตัว คลิปนี้จบไปก่อนนะครับ โอเค แล้วใครขุด
มึงถ่ายแค่นี้เหรอเนี่ยมึงไม่ต้องถ่ายแค่งั้น
อ่า รีวิวไงครับ รีวิวเซิร์ฟก่อนไงครับ
อ๋อ
ผมถ่ายนานแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้คุณหลุดจากสกายอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่สอง
มาช่วยผมวางรองเท้าหน่อย
อ่า ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่สองนะ สวัสดีครับ